ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะนะทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านนอกพาลุยครับผม วันนี้มาเฝ้าไอ้กายผุด มาเฝ้าไอ้โดอีกแล้วครับเป็นหมายเดิมเดี๋ยวมารอดูวันนี้จะหมานหรือเปล่าครับผม อ่ะเหมือนเดิมครับยกยิง ก็ใช้สิบเอ็ดมิลสามเซนครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูดิว่า วันเนี้ย มันจะมีตัวให้ขึ้นยิงหรือเปล่านะครับผม บนหมายแล้ว ที่เดิมของเรา โอ้ยเกาะนู่นเราไปถึงนู่นแล้ววันนี้ วันนั้นนี่จะเป็นที่จำกัดวันนี้โหกว้างเลยยิงยากครับผม เดี๋ยวก็มาลองดู ยางเล็กด้วยวันนี้ใส่สิบเอ็ดมิล น้ำมันยังไงไม่รู้ เนี่ยมาลองยิงดูดิว่าสิบเอ็ดมิลเนี่ย มันจะยิงทันปลาหรือเปล่า จะยิงมันไหม โอ้โหคลื่น คลื่นโอ้โหลายตาเลยวันนี้ แต่ก็ยังดีมันก็มีเกาะมาตรงนี้มันก็จะขึ้นแถวนี้แต่ก่อนมันขึ้นนู่นครับผมแถวแถวนู่นอ่ะ มันขึ้นไกลมาก ซึ่งระยะปืนก็ไม่ถึงสามถึงสี่สิบเมตรนู่นอยู่ติดตานู่นแหละขึ้น แถวนั้น โอ้โห ไอตัวนี้ ยิงดูระยะก่อนว่ามันประมาณเท่าไหร่ มันทำการได้เท่าไหร่ ยางตัวนี้ จะตกครับเอาละ ฝนน่าจะตกแล้วทางนู้น เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง โอ้สุดสาย ลงพอดีเลย สุดสาย อ่ะยี่สิบเมตร เดี๋ยวมาดูดิว่ามันกี่เมตรเชือกนี้ลืมนับลืมเหมือนกัน ห้าสิบเมตรเป๊ะ ห้าสิบเมตรสุดสาย ไม่ได้เรื่องเลยครับนะนะวันนี้ คลื่นแรงจัดปลาไม่ขึ้นเลย บ่ายโมงครึ่ง ครับ เพราะว่าลมแรงมาก ก็เลยมองปลาไม่เห็น มันขึ้นอยู่กลางๆครับผม ยากวันนี้ยิงไปครั้งเดียว ครั้งสองครั้งครับผมนะซึ่งมันก็ไวมากตัวนั้นที่ยิง ระยะห้าสิบเมตรบ้าง สิบกว่าเมตรก็มีตัวหนึ่ง เออไหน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 แล้วครับผมนะ วันนี้ก็ยิงปลาไม่ได้ฝนจะตกพายุเข้า ก็เลยจะมา ตอบคอมเมนต์นะนะนะครับผมที่เข้ามาหลายท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาถามนะครับก็ใช้ลูกดอก กี่เซนและกี่มิลขนาดกี่มิลนะครับผม นี่แหละครับผมนะลูกที่ผมใช้ก็จะเป็น เริ่มทองเหลืองหัวธรรมดาไม่ใช่หัวพอกครับผม สามจุดห้า เซนสี่มิล วันนี้เอามาสามลูก เชือกที่ใช้ประจำตัวนี้ห้าสิบปอนด์ ดึงชะโดดึงไอ้กายก็ตัวนี้ ห้าสิบปอนด์หนึ่งร้อยเมตรที่เหลืออยู่ประมาณห้าสิบเมตร ยางใช้กี่มิลตัดเท่าไหร่นะครับผม ปืนช่วงชักเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาตอบในคลิปนี้เลยนะ ยางที่ใช้ประจำตัวนี้คู่หนึ่ง ใช้ประจำสิบสี่มิลรูห้า ยางใสครับตัวนี้ ตัดเท่าไหร่ สิบเจ็ดครับตัวนี้ แต่ก่อนใช้ปีกสี่สิบห้าครับ ใช้ปีกสี่สิบห้าที่ยิงไอ้กายวันนั้นใช้ปีกห้าสิบ สิบเจ็ดเซน สิบห้าถึงสิบเจ็ดเซนนะครับผมตัด ตัวนี้ก็สิบเจ็ดเซนนะตัดย่นไปหน่อยแล้วก็เหลือสิบหกนี่ตัดมัดไปแล้วเหลือสิบหก เชือก ตัวปลูก ทิ้งเชือกเท่าไหร่ ตัวนี้ตัวเกาะลูกตัวเกาะเงียบ สิบเซนนะครับผมช่วงนี้สิบเซน ออกมาจากปีก สองถึงสามเซนตัวนี้ ก็ปรับระยะได้ไม่เป็นไรนะครับผม ปืนตัวนี้เป็นยกยิงครับนะนะตัวนี้เป็นยกยิง ซึ่งก็สั่งมากับเพจนะ ตัวนี้ปกติ standard มันอยู่ที่ช่วงชักห้าสิบ นะ เป็นไม้รางประดู่ ร่องลึกตัวนี้ใส่ สี่มิลถึงห้ามิลนะครับผมร่องร่องตัวนี้ ปีกมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้มาเจาะเพิ่มครับผมยืดยืดชักออกเป็นหก หกสิบครับช่วงชักหกสิบสายที่ใช้จะมีห้าสิบกับแปดสิบปอนด์นะครับผมซึ่งหมายแถวบ้านผมไม่ค่อยมีชะโดตัวใหญ่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งยากที่ผมจะได้นะครับชะโด ส่วนมากจะเล่นปลายคลองก็จะมีไอช่อนไซส์โลโลเจ็ดโลแปดเต็มที่ครับผมนะโลกว่าๆนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้ว ก็ใช้เชือกแปดสิบปอนด์นะครับผม ยาวเท่าไหร่ตัวนี้ก็เป็นร้อยเมตรเหมือนกันแต่ก็ตัดไปตัดมาก็เหลือแค่นี้นะ ปีกตัวนี้ห้าสิบนะครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่วันนั้นก็ไปจับไอ้กายมาแล้ว ก็ลองดูก็ยิงดีเหมือนกัน หัวพอกดีไหมครับผมนะเออหัวพอกดีไหมหัวพอกดีครับผมนะ เพราะว่าน้ำหนักหัวจะตัดน้ำลงลึกได้ครับผม อย่างเช่นเรายิงปลาที่มันลงหนีเราไปเนี่ยเรายิงตัดตามหลังไปอาจจะโดนได้เพราะว่าหัวน้ำหนักมันดีครับผม สามารถใช้ตัวนี้ได้ไหมครับผมก็ได้นะครับผมใช้ตัวธรรมดาหัวธรรมดาแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่อยู่ที่ความ ชอบของส่วนบุคคลใช้สี่สิบดีไหมใช้สามห้าดีไหม อันนี้ก็ต้องลองไปใช้เองครับผมนะ ซึ่งผมก็ใช้แค่สามห้านะครับผม สามห้าทำไมถึงใช้แค่สามห้าครับนะก็บอกเลยว่า แล้วไม่ใช้หัวพอกด้วย หนึ่งคือมันเบาช่วงชักปืนเรามันสั้นนะครับผม ช่วงชักปืนสั้น ใช้สามห้ามันเบา แรงส่งยางมันได้ นะ ที่ประสบการณ์ของผมที่ผมผมยิงมาผมก็ไม่ได้ว่ายิงเก่งอะไรนะครับผมก็มั่วๆถูไถไปมั่วๆครับ นะ ก็ยิงได้บ้างไม่ได้บ้างครับผมโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ตามในคลิปเลย คลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรก็มา เฝ้ายิงไอ้ไก่ก็ไม่โดน มันได้วันนี้ฝนตก ก็ติดตกก่อนกลับมาก็ตกลินๆอยู่ครับผมนะก็เลยลงมาก็ลองเอาไปใช้กันดูเอาเองนะครับผมนะ มันอยู่ที่ความถนัด ของคนด้วยความชอบของส่วนบุคคลว่าเราจะใช้ขนาดไหน ไปใช้ตามผมก็ได้ครับผมนะที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณมากๆครับผมนะ ที่เข้ามาติดตามและขอบคุณทุกซับทุกการติดตาม ทุกไลค์เลยครับผม ก็ช่วงนี้กำลังฝึกไอ้ไก่อยู่ครับผมยิงปลาไวยิงปลาผุดครับช่วงนี้ก็ ทันก็เอาไม่ทันก็ไม่เป็นไรเออบางครั้งก็มาถ่ายคลิปบางครั้งก็ไม่โดน บางครั้งก็ ออกมาก็เผื่อว่าจะได้ ตัวบ้าง ก็มาถ่ายคลิปบางครั้งก็ไม่โดนนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับ